สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่องเด็กทำมาหาแดกนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็มีสะโพกไก่ที่หมักเอาไว้เมื่อวานนี้เลยก็ไม่รู้จะทำอะไร วันนี้ก็เลยจะเอามาย่างกินกับข้าวร้อนๆนะฮะแล้วก็ทำน้ำจิ้มแจ่วเราไปดูส่วนผสมว่ามีอะไรในการหมักไก่ชิ้นนี้หรือว่าจานนี้กันบ้าง ผมก็จะไม่มีอะไรมากผมใช้สะโพกไก่นะครับผมเราะกระดูกกลางออก ส่วนผสมของผมก็จะมีแค่รากผักชีกระเทียมพริกไทย แล้วก็ กระเทียมโขลกให้ละเอียดแล้วมาหมัก มีซอสปรุงรสนิดหน่อยนะฮะ มีเกลือพริกไทย แล้วก็มีซอส น้ำมันงา น้ำมันงาผมหมักเข้าไป ผมหมักเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ แล้ววันนี้ก็เอาออกมาทำ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปย่างไก่ และหน้าตาออกมาเป็นอย่างไร น่ากินขนาดไหน เราไปดูกันเลย แน่เราก็จุดเตาพร้อมย่างกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะย่างกันและหน้าตาออกมาเป็นอย่างไร ไปดูกันเลย แม่นะย่างเสร็จแล้วนะฮะก็เอาเป็นหน้าตาแบบนี้นะจ๊ะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยดีกว่าแล้วก็พร้อมรับประทานดูซิว่าหลังจัดจานแล้วหน้าตาจะรับประทานขนาดไหนไปดูกันเลย แม่ข้าวขาวๆร้อนๆน่ารับประทานกันจริงๆนะจ๊ะเดี๋ยวข้าวมาแล้วไก่ แม่ จัดจานแล้วน่ารับประทานจริงๆเลยเดี๋ยวไปดูว่ามี option หรือท็อปปิ้งอะไรเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งอย่างไปดูกันเลยว่ามี แม่ข้าวไก่ย่างของเรานะครับมีท็อปปิ้งเพิ่มเติมคือไข่ดาวน้ำหรือ poached egg นั่นเองดูซิว่ามาดูกันว่าไข่ดาวจะเป็นลาวาหรือเปล่านะจ๊ะ เจาะแล้วนะ เยิ้มน่ารับประทานกันจริงๆเลยปะไปทานกันดีกว่านะจ๊ะเดี๋ยวมีน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ดอีกหนึ่งเมนูเอามาราดในไก่ย่างของเราคงน่ารับประทานยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนกันเลยปะไปแดก เราน้ำจิ้มแจ่วสักหน่อยนะจ๊ะเพื่อความอร่อยแซ่บๆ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 กันเลย ไก่ย่างน้ำจิ้มแจ่วมาแล้ว